สวัสดีจ้ะพี่จ๋ามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะจ๊ะพี่พี่จ๋าพี่พี่คนไหนสนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบอร์นะจ๊ะพี่โทรหาหนูได้เลยนะคะ พี่หรือ add ไลน์นะที่เบอร์โทร 084-065-9180 นะพี่พี่จ๋าเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะแอดไม่ขึ้นนะคะ พี่พี่แนะนำนะหนูแนะนำให้โทรหาหนูเลยนะคะ พี่ โอเคนะคะ มาจากพี่รายการแรกนะ รายการแรกหนูจะประเดิมนั่นเป็นอย่างนี้ก่อนจ้ะพี่เป็นหีบสมบัตินะพี่นะ เป็นหีบสมบัติของสมเด็จโตพี่นะคะ เป็นหีบสมบัติของสมเด็จโตนะพี่นะนี่คือใต้ฐานจ้ะพี่นะคะ ใต้ฐานนะแล้วจะมีองค์พระสมเด็จโตจะเป็นรูปหล่อสมเด็จโตแล้วจะเป็นสมเด็จโตนะคะ พี่ นะคะ สวยงามมากนะพี่นะคะ เพชรพลอยเม็ดโตๆนะคะ พี่นะคะ แล้วก็ตรงกลางจะมีหูจับนะพี่นะ ตรงนี้จะมีหูจับนะคะ พี่จะมีหูจับจ้ะนะคะ เปิดมาปุ๊บด้านในพี่ขาเป็นหีบนะ ด้านในจะมีองค์พระเยอะมากหลายองค์พี่นะคะ4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14 องค์นะ15 16 17 18 18 องค์พี่18 องค์นะพี่นะหีบนี้หนูขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะพี่ หีบนี้หนูขอไว้ที่ 1,500 บาทนะคะ พี่ขาเป็นหีบนะพี่นะ เป็นหีบของสมเด็จโตพี่นะคะ ตามภาพเลยค่ะพี่นะคะ เก่ามากสวยงามมากพี่นะคะ ขอไว้ที่ 1,500 บาทนะพี่นะคะ พี่ขาถ้าเกิดสนใจยังไงรายการไหนไม่ชัดพี่โทรหาหนูได้เลยนะคะ พี่ ด้านในจะมีพระทั้งหมด 18 องค์นะถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> นะคะพี่ นะคะ ด้านบนก็จะมีเพชรพลอยนะพี่มีหูจับนะ มีหูจับ อันนี้คือสภาพด้านหลังจ้ะพี่นะคะ สภาพด้านหลังนะคะ1,500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทนะพี่นะ พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้า ส่วนรายการนี้จะเป็นหนังเสือเสือหัวขาดพี่ 1,200 บาทพี่ เสือหัวขาดนี่ขอไว้ที่ 1,200 บาทพี่นะคะ หนังเสือหัวขาดของหลวงพ่อชไหวหลวงพ่อชไหนหรือเปล่าจ้ะพี่นะคะ 1,200 บาทพี่นะคะ รอยจานยันอักขระชัดเจนนะคะพี่นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นขนนะพี่ฝั่งนี้จะเป็นขนนะคะ 1,200 บาทพี่ปลายทาง50 บาทนะ ส่วนรายการนี้จะเป็นตะกรุดจ้ะพี่ เป็นตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะพี่นะ คะ อันนี้ได้มาสภาพอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะ ได้มาสภาพอย่างนี้เลยค่ะนะคะ700 บาทจ้ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อทาจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตา ความยาวของตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาจะอยู่ที่ประมาณ9 นิ้วครึ่ง ขอไว้ที่900 บาทพี่ หนูขอไว้ที่900 บาทนะพี่นะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาพี่นะคะ ความยาวประมาณ9 นิ้วครึ่งจ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดเก่าๆนะหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาพี่นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่900บาทพี่ปลายทาง50บาทส่วนรายการนี้เป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่นะเขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อโพนะพี่แต่หนูไม่ทราบนะความยาวของตะกรุดดอกนี้จะอยู่ที่ประมาณเกือบ6นิ้ว ขอไว้ที่700บาทพอจ้ะพี่ดอกนี้ขอไว้ที่700บาทพี่ปลายทาง50บาทพี่นะคะ ไม่ทราบว่าเป็นของที่ไหนนะคะพี่ได้มาสภาพนี้นะหนูได้มาสภาพนี้จ้ะ รายการนี้700บาทจ้ะพี่นะคะปลายทาง50บาทนะคะพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจากตะกรุดเก่าไม่ทราบที่ส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นของหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งยาหม่องตาถ้วยทองพี่เป็นตลับสีส้มนะอันนี้ขอไว้ที่600บาทพอจ้ะพี่ แป๊บนึงจ้ะพี่ อุ้ย อันนี้หนูขอไว้ที่600บาทนะพี่นะ นี่จ้ะ นะจ๊ะพี่พร้อมใบนะพี่นะ พร้อมใบนะคะพี่พร้อมใบจ้ะพี่นะคะหนูขอไว้ที่600บาทจ้ะตลับสีพึ่งนี้ของเป็นของหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งพี่จ๋า600บาทนะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะ โอเคนะคะ600บาทจ้ะ หลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่ง600บาทส่วนรายการนี้พี่ รายการนี้นะ คันช่องพี่อันนี้ขอไว้ที่700บาทพอจ้ะ ตามสภาพเลยนะคะพี่กันช่องนี้700บาทนะด้านนี้จะมีสิงจะมีตะกรุดแล้วจะมีสิวลีพี่นะคะ700บาทจ้า ส่วนรายการนี้พี่เป็นพระชัยเนาะอันนี้เขาเรียกพระชัยเนาะเนี่ยรายการเนี้ย พระชัยนี่700บาทจ้ะนะคะ พระชัยนี่700บาทพี่ตามภาพเลยค่ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆนะพี่นะปลายทาง50บาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะด้านหลังมีห่วงนะพี่นะด้านหลังมีห่วงพี่นะคะ นี่เก่ามากสวยงามมากพี่นะคะ รายการนี้700บาทนะพี่นะปลายทาง50บาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะส่วนรายการนี้อะไรอื่นหนูก็ไม่ทราบค่ะพี่นะคะ ว่าเป็นอะไรนะพี่นี่ค่ะ700บาทพี่อันนี้เหมือนเป็นพวกทางไหนหรือเปล่าแม่ค้าก็ไม่มั่นใจพี่นะนะคะปือหรือเปล่าคะพี่ ปือไหมหนูก็ไม่มั่นใจนะพี่นะรายการนี้700บาทพี่นะคะหัวโล้นนะพี่มาเป็นหัวโล้นนะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่นะคะ อันนี้700บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้ค่ะพี่500บาทจ้ะเป็นกุมารนะพี่นะ เป็นกุมารพี่นะคะ รายการนี้500บาทจ้ะพี่นะคะ500บาทนะปลายทาง50บาทโอเคไหมคะพี่ ส่วนรายการนี้พี่แป๊บหนึ่งหนูขออนุญาต เป็นแหวนเก่าไม่รู้ที่พี่เป็นแหวนเก่าเชือกถักนะคะ องค์นี้500บาทจ้ะพี่500บาทปลายทาง50บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นมีดนะมีดเล่มนี้ความยาวจะอยู่ที่ประมาณนะ 11 นิ้วมั้งคะพี่นะคะ ด้ามเป็นเขาควายนะพี่นะด้ามจับเนี่ย ด้ามจับเนี่ยเป็นเขาควายพี่นะคะสวยงามมากมีความโค้งงอลงมาหน่อยพี่นะคะเวลาจับอย่างนี้ค่ะพี่นะคะ จับอย่างนี้นะคะสภาพด้านในจะพี่นะคะเล่มนี้ขอไว้ที่ 2,000 บาทจ้ะ เล่มนี้ขอไว้ที่ 2,000 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทพี่พร้อมโอน อาจจะส่งสินค้าให้ได้ค่ะพี่ขาราคาต่อรองได้นิดนึงนะคะพี่ไม่จะเป็นทรงปลายแหลมพี่นะคะ พี่เวลาจับแบบนี้จับแบบนี้นะคะพี่นะคะ2,000 บาทพี่นะคะตามสภาพนะพี่นะความสวยความเงาความเก่านี่สวยมากพี่นะคะ 2,000 บาทปอกไม้นะพี่นะขออนุญาตบอกนะว่าเป็นปอกไม้นะเดี๋ยวจะวัดใบมีดให้ก่อนนะใบมีดความยาวจะอยู่ที่ประมาณ6นิ้วนะพี่ใบมีดนะอยู่ที่ประมาณ6นิ้วนะคะพี่ขาชี้แจงนิดนึงนะใบมีดอยู่ที่ความยาวประมาณ6นิ้วส่วนด้ามเป็นเขาควายอย่างนี้จ้ะพี่ส่วนด้ามจะเป็นเขาควายอย่างนี้นะพี่นะขอไว้ที่ 2,000 บาทจ้ะ 2,000 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะเล่มนี้พี่จ๋าคนของหลวงพ่อบุญมีนะความยาวอยู่ที่ประมาณ9นิ้วครึ่งพี่ความยาวอยู่ที่ประมาณ9นิ้วครึ่งพี่เล่มนี้ก็สวยไม่แพ้เหมือนกันจ้ะพี่นะคะสภาพด้านในพี่ ส่วนใบมีดนะส่วนใบมีดจะอยู่ที่ประมาณ5นิ้วจ้ะใบ5นิ้วนะเล่มนี้ขอไว้ที่ 1,800 บาทจ้ะเล่มนี้หนูขอไว้ที่ 1,800 บาทนะพี่นะเป็นมีดของหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอค้อนนะพี่นะ สวยงามมากพี่นะคะ เนี่ยค่ะ 1,800 บาทจ้ะพี่ ปลายทาง50 บาทนะพี่นะพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะเป็นปอกไม้ด้ามไม้นะพี่เป็นปอกไม้ด้ามไม้นะ 1,800 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้พี่ เป็นมีดค่ะเป็นมีดสาลิกานะพี่นะด้ามงาทางเล่มความยาวประมาณ3นิ้วครึ่ง รวมปอกรวมด้ามพี่นะคะ พี่ดูความเก่าของงาพี่ เล่มนี้ 1,500 บาทจ้ะพี่เล่มนี้ 1,500 บาทนะพี่ความดูความเก่าของด้ามจับ งาแตกสวยงามมากพี่นะคะอะไรไม่ใช่แต่พูดนะเป็นเส้นๆนะพี่เนาะ เป็นเส้นๆนะพี่เนาะนะคะสวยงามมากเนี่ย สภาพด้านในใบน่าจะประมาณ2นิ้วมั้งค่ะ เดี๋ยววัดใบก่อนใบนิ้วครึ่งพี่ ใบน่าจะนิ้วครึ่ง 1,500 บาทจ้ะพี่นะคะ 1,500 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทพี่นะคะ เป็นด้ามงาทางเล่มนะพี่นะได้เป็นด้ามงาทางเล่ม 1,500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เม็ดข้าวเม่าพิจิตร500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเม็ดข้าวเม่าพิจิตรนะคะพี่ตามภาพเลยนะ500 บาทจ้ะ เขี้ยวค่ะพี่หลวงพ่อป่าหรือเปล่านะคะ ตัวนี้พี่ขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ ตัวนี้ 1,500 บาทนะพี่นะพี่ขาใต้ฐานมีรอยจานนะใต้ฐานมีรอยจานพี่เก่ามากสวยงามมากภาพไม่ชัดพี่ไลน์เลยค่ะพี่ภาพไม่ชัดพี่ไลน์เลยนะคะพี่ขาขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่084-065-9180จ้ะ 1,500 บาทหนุมานงาแกะพี่หนุมานงาแกะตัวนี้ 1,800 บาทจ้ะ ตัวนี้ 1,800 บาทนะพี่นะเป็นของหลวงพ่อเดิมมั้งค่ะพี่นะคะไม่ใช่ของหลวงปู่สุนปะ หนุมานปู่สุนนะพี่เนี่ยอันเนี้ยใช่ไหม ใช่หนุมานปู่สุนป้าถ้าพูดเป็นอย่างนั้นก็ต้องกราบขออภัยนะพี่นะเป็นงาแกะทั้งรุ่นนะพี่นะเป็นงาแกะทั้งรุ่นรายการนี้ขอไว้ที่ 1,800 บาทจ้ะรายการนี้ขอไว้ที่ 1,800 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะพี่จ๋าซุ้มกอพี่องค์นี้500 บาทจ้ะ องค์ใหญ่นิดนึงนะคะพี่นะคะ องค์นี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นซุ้มกอนะคะพี่500 บาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ องค์นี้อยู่ในกรอบพลาสติกนะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่600 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่600 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองจ้ะพี่นะคะ องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่นะปู่สุขวัดปากคลองปู่เอี่ยม500 บาทพอจ้ะ ปู่เอี่ยมนี่ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ปลายทาง50 บาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะหลวงพ่อทองสุขพี่องค์นี้ก็600 บาทนะคะ มาในขอบพลาสติกพี่ขาเก่าๆสวยงามมากพี่600 บาทจ้ะส่วนรายการนี้เหรียญหลวงพ่อเดิมพี่นะคะ องค์นี้500 บาทนะคะพี่ปลายทาง50 บาทนะพร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีจ้ะพี่จ๋าเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยพี่ข้างๆมีรอยจานนะ เหรียญนี้ขอไว้ที่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะเหรียญนี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะส่วนรายการจะเป็นสมเด็จพี่รายการนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ขาไม่ทราบที่นะหนูขอไว้ที่500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะพระรอดพี่พระรอดนี้ขอไว้ที่500 บาทเช่นกันนะพี่นะ เก่ามากพี่เนี่ยค่ะสวยงามมากนะส่วนรายการที่เป็นปากน้ำพี่ ปากน้ำนี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นพระเจ้าตากสินนะพี่ เป็นรูปหล่อพระเจ้าตากสินจ้ะพี่จ๋านะคะ องค์นี้นะพี่นะ500 บาทจ้ะรูปหล่อหลวงพ่อจงก็500 บาทจ้ะพี่นะคะ ใต้ฐานเขียนว่าหลวงพ่อจงนะคะพี่เก่าสวยงามมากจะสนใจรายการไหนภาพไม่ชัดแอดไลน์เลยนะคะพี่084-065-9180จ้ะอันที่เป็นพระกิ่งคลองตะเคียนนะพี่นะองค์นี้ก็500 บาทจ้าอุปคุปจ้ะพี่ อุปคุปนี้ก็500 บาทนะพี่นะหลังยันพี่นะคะ หลังยันนะส่วนรายการนี้พี่ ปิดตาพี่ไม่ทราบที่นะเก่ามากสวยงามมาก500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้ปิดตาปู่ทิมจ้ะพี่เป็นเนื้อผงนะคะพี่ ปิดตาหลวงปู่ทิมนี่เป็นเนื้อผงค่ะนะคะ500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้เหรียญพ่อกันเอ๊ะอ๋อพ่อกันอันนี้ปู่เอี่ยม นี่พ่อกันพี่นะคะ พ่อกันนี้500 บาทนะคะพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะ องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญพ่อวัดบ้านแหลมนะ500 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้เหรียญหล่อโบราณพ่อปล่อยวัดกำแพงจ้ะพี่นะคะ เก่ามากสวยงามมากพี่นะคะ500 บาทนะ ส่วนอันนี้หลวงพ่ออะไรเอ่ยไม่ทราบนะพี่นะ ไม่ทราบหลวงพ่ออะไรด้านหลังมีตะกรุดจุด3ดอกพี่500 บาทจ้ะ ด้านหลังมีตะกรุดจุด3ดอก500 บาทนะเหรียญจอบพ่อเงินจ้ะพี่ เก่ามากสวยงามมากจ้ะนะคะ องค์นี้500 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทจ้าโอเคนะคะคุณลูกค้าจากลูกค้าที่น่ารักนะคะสนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบลอตามแม่ค้าไม่ทันพี่โทรหาหนูเลยนะหรือ add ไลน์นะ 0840659180 จ้ะ EP นี้มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีจ้า